เอาละแนะนำตัวกันหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเฉียบขาด พงสว่างครับ
ปกติชกคู่เอกนะขยับขึ้นมาหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้มวยสลับเปลี่ยนกันเยอะ
ครับผม ครับผม
วันที่เจอกับเพชรนิรันดร์เป็นรอบที่อะไรเนี่ย
รอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สามเป็นไงสองไฟเป็นไง
สองไฟก็สนุกทุกไฟครับ
ชนะเข้ามากี่ไฟ
ชนะไฟแพ้ไฟหนึ่งครับ
ก็สลับกันไปนะ
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
มันแพ้มาชนะครับ
ร้อย
ร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมครับ
มาเกินมาช้ามาพอดีไหม
พอดีครับ
รอบที่แล้วเขาชกร้อยยี่สิบเจ็ดอะ
ครับผม
เราก็ยังซ้อมอยู่ที่
เอ่อค่ายมวยเพชรนาคาครับ
กี่วันนะรอบนี้ซ้อมมา
ก็กับเดือนครับสามอาทิตย์ครับ
เกือบ ร่างกายดีไหมวันนี้
ครับผมเต็มที่ครับ
ของเรานี่ก็ครบเครื่องนะ
ครับผม
มีมงมีหมัดเพชรนิรันดร์นี่ก็เพชรยังไง
ครับผม ประเภท
เข่า
เข่าแต่ว่าหลังๆเอาฝีมือเลยครับ
ฝีมือ เราต้องเป็นฝ่ายเดินหาเขาอยู่แล้ววันนี้ทุกไฟสองไฟที่ผ่านมาแล้วก็เดินหาตลอดแล้วนะ
อาศัยลูกเก่าครับผม ครับ
รถสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
น้ำหนักไปไปก็หกสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบเจ็ดครับผม
สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างของเรา
ตามฝรั่งก็มีเสมอ เดชยาแล้วก็แพ้ไคตุแล้วก็มาชนะ มาชนะ
เอาไม่เป็นไรคือสามไฟต์นี่คือเสมอหนึ่งชนะแพ้หนึ่งชนะ
ครับ
ชนะหนึ่งล่าสุดนี่คือร้อย
ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เวทนี้นะฉะนั้นเรื่องวงระเวทวันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ร่างกายพร้อม
ครับผม
เนื้อตัววันนี้เป็นไงบ้างปึ๊กไหม
ก็
ดีกว่าทุกไฟต์ไหมเนี่ย
ดีครับ
ดีนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ดีกว่าไฟก่อน
เอาแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเพชรดำหนุ่มเดินสายครับหรือเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็เกือบเดือนครับ
ดีกว่าที่แล้วหรือว่าอันนี้ดีกว่า
ดีดีกว่าครับ
ดีกว่านะ
ครับผม
เนื้อตัววันนี้ดูจะเปล่งนะนะ
ครับ
วันนี้เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไงเกินเท่าไหร่
เกินจุดหกครับ
ผ่านแล้วนะ
ครับผม
เรารอบนี้เราเสริมอะไรบ้าง
ก็มีทุกลูกครับ
ทุกลูกนะเจอเข้ามากี่ไว้สอง
ครับ สองครับ
คือเจ้าเจ้ากัน
ครับ
รอบนี้ก็น้ำหนักเท่าเดิมไหม
ครับผม
เวทนี้ต้องคุมไปเนี่ย
ก็คุมสี่ห้าโลครับ
ปกติของนักมวยนะเอาลูกสูงเท่าไหร่ครับ
ครับครับผม ก็ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเก้าแล้วครับ
และทีนี้ไอ้ที่ที่ที่ชกกระเฉียบขาดที่ที่เราที่เราชนะเข้ามาวันนั้นโดยลูกอะไร
เอ่อเดินแล้วก็
บี้
มีช่วงชิงดำยกห้าครับ
อ๋อ
ครับ
ได้เหรียญได้ส่งไป
ครับผม
มีลูกกระตุงกระตุกเหมือนเดิมนะ <laughs> ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ครับแพ้แพ้ดาวจิตเมืองนนท์ครับ
ที่อตก
ครับผม
แล้วสองไฟต์หลังอ่ะอีกอีกสองไฟต์
ก็แพ้ออโต้ครับที่รังสิตนี่ครับ
แพ้กี่ แพ้กี่ไฟต์เนี่ย
แพ้สองไฟครับ
แพ้สามไฟต์นี่คือจะชนะชนะหนึ่ง
ชนะหนึ่งครับ
แพ้มาสองไฟต์รอบนี้ก็ต้องกลับมาจะแก้เกินอะไรดิ
ครับผม
โอเคมั่นใจ
มั่นใจครับ
ร่างกายดี
ดีครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็